พี่มิงฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคุยเรื่องของตลาดหุ้นเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยผมอยากจะหามุมมองของพี่มิ้งเหลือเกิน
ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่ต่างชาติจะเลิกขายหุ้นไทย ไม่เลิกจริงๆนะไม่ว่าจะยังไงก็ตามประกาศข่าวดีจะยุบสภาจะทำอะไรต่างชาติก็บอกว่าก็ขายต่อนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ให้ประเมินภาพของตลาดณขณะนี้ก่อนครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะครับก็แนวโน้มก็ยังคงไม่ดีต่อนะครับหลักๆก็คือทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยแหละนะครับก็คือในเรื่องของเฟดนะครับคือตัวเลขมันดีเกินไป
อืม ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจดีเกินไปนะครับ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เป็นตลกร้ายบางอย่างว่าเงินเฟ้อมันก็ยังไม่ยอมลงสักทีนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้หลายฝ่ายก็ยังกังวลแล้วกรรมการเฟดเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์กังวลเหมือนเดิมนะครับว่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นต่ออีกหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกดดันนะฮะดอลลาร์ก็แข็งหุ้นสินทรัพย์เสี่ยงก็ลงนะครับแล้วก็มันก็เชื่อมไปถึง fund flow ด้วยแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเงินก็ต้องไหลไปไหลมาก็ต้องไหลไปทางนู้นนะครับก็เลยทำให้ fund flow ส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะนี้แต่จริงๆก็ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นฐานเองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าภาพรวมตอนนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของเฟดเนี่ยกดดันอยู่นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับต่อเลยนะครับก็คือในเรื่องของ ผลประกอบการ บริษัทจดทะเบียนบ้านเราส่วนใหญ่ต่ำคาด
อืม
นะฮะส่วนใหญ่เปิดมาต่ำคาด
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าถ้าไล่เรียงกันไปเนี่ยหุ้นขนาดใหญ่หลายๆกลุ่มนะครับ ส่วนใหญ่ต่ำคาดหมดเลย นะฮะตัวที่อาจจะมีดีกว่าคาดเรียกเป็นกลุ่มแล้วกันนะฮะคือในกลุ่มบางทีมก็มีตัวไหนดีตัวไหนแย่นะครับแต่ว่าถ้าดูเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มที่มันดีกว่าคาดจริงเนี่ยส่วนใหญ่จะไปลิงก์กับในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่างตัว
อืม
Advance นะครับแต่ว่าตัวอื่นๆส่วนใหญ่คือแย่กว่าคาดอย่างวันนี้เนี่ยที่ออกมานะครับต้องบอกว่าแย่กว่าคาดเกือบหมดเลยเมื่อเช้านี้ยกเว้นตัวของเซเว่น
ค่ะ
อืม
นะครับก็เลยทำให้ภาพรวมตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะฮะช่วงนี้พองบออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตามด้วย analyst meeting นะครับ analyst meeting มันก็ต้องเป็นการ ปรับอะไรบางอย่างของนักวิเคราะห์นะครับก็มีโอกาสที่จะต้องปรับประมาณการอะไรลงนะครับมันก็จะสอดคล้องกันไปหมดนะครับก็คือเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับฟันโฟไหลออกนะครับแล้วก็มีการปรับประมาณการของนักวิเคราะห์ลงในหุ้นตัวหลักๆนะครับแล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปอีกนะครับก็คือการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ของหุ้นตัวใหญ่ๆในช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนนะครับมันก็จะเป็นซีรีส์ยาวละนะครับว่าหุ้นไทยอาจจะขึ้นเหนื่อยนิดนึงแม้ว่านะฮะแม้ว่าจะมีข่าวในเรื่องของการยุบสภานะครับแต่ผมเชื่อว่ายุบสภาเสร็จเลือกตั้งในช่วงนั้นเนี่ยน่าจะมีโฟลว์เข้าอีกรอบนึงเพียงแต่ว่าช่วงนี้ต้องลงก่อนเท่านั้นเองนะครับก็มองเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นดัชนี
อืม อืม
SET Index นะครับน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการพักตัวต่ออีกนิดนึง นะครับคือขึ้นมาแล้วเนี่ย สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะเขาขึ้นมาทำ high เมื่อสองวันก่อนตรงวันที่มีข่าวในเรื่องของการกำหนดไทม์ไลน์ยุบสภาแบบคร่าวๆนะครับใกล้ๆ หนึ่งพันหก ร้อยเจ็ดสิบ ตรงนั้นนะครับเป็นจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับก็คือไม่สามารถกลับขึ้นไปเทรด band บนได้คือติดแล้วก็ถูกกดลงมานะครับลักษณะนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับก็คือยังไม่พ้นแนวต้านสำคัญนะครับก็มีโอกาสนะครับเป็นลักษณะการซึมลงมา sideway ข้างล่างกันอีกรอบหนึ่งแถวๆบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับตรงนั้นเนี่ยน่าจะ sideway ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีข่าวร้ายอะไรเพิ่มนะครับ
อืมกลับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละต่างชาติก็ยังจะขายกดดันหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องถูกไหมหรือยังไงฮะพี่พี่พี่มิ้ง
ครับครับครับก็อย่างที่บอกพอดอกเบี้ยฝั่งนั้นเขาขึ้นแรงเนี่ย นะฮะแล้วค่าเงินมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าเม็ดเงินก็น่าจะมีการไหลออกอยู่บ้างนะครับอันนั้นคือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือเรื่องของผลประกอบการบ้านเราจริงๆเนี่ยที่ตัวใหญ่ๆหลายๆตัวเลยเนี่ย
อืม
มันแย่กว่าที่คิดจริง
อ่าเข้าใจ
อืม
ๆนะฮะมันแย่กว่าที่คิดจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นสองมุมนะฮะพอมันแย่กว่าที่คิดจริงๆเนี่ยแล้ว
ค่ะ
bond yield มันยังขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า earning yield gap เนี่ยมันจะดูน่ากังวลนะฮะหลังจากการปรับประมาณการนักวิเคราะห์นะครับ
อืม
อืม
ก็เลย
ครับ
ค่ะ
คิดว่าต่างชาติน่าจะยังขายต่ออีกนิดนึงนะฮะอย่างน้อยๆในช่วงขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี กันเนี่ยแหละเป็นช่วงฤดูกาลของเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับครับเอ๊ะอย่างนี้เราต้องวางกลยุทธ์ยังไงฮะเทรดได้ไหมหรือว่ารอก่อนหรือยังไงฮะ
ครับ ครับครับกลยุทธ์ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเทรดจริงๆเป็นรายวันก็คงต้องเลือกเป็นรายตัว
อืม
อืม
นะครับแล้วก็กำหนด stop loss ให้ดีนะครับแต่ว่าถ้าจะมองภาพระยะกลางสักสามเดือนหกเดือนเนี่ยนะฮะผมว่าตอนนี้อยู่เฉยๆแป๊บนึง wait and see สำหรับคนที่ลดพอร์ตไปแล้วตามที่แนะนำนะครับก็เป็นลักษณะที่ว่า wait and see แล้วรอให้มันพักลงมาให้เสร็จให้สะเด็ดน้ำอย่างที่บอกคือมันจะมีตามมาด้วยการปรับประมาณการลงการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี แล้วตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจบเรียบร้อยนะครับจะเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งคือยุบสภาเสร็จหุ้นอาจจะยังไม่ได้ขึ้นแต่ว่าจะไปขึ้นช่วงที่กำลังหาเสียงนะฮะมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นก็คือช่วงกลางปีนะตรงนั้นเนี่ยหุ้นไทยอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บไม้เก็บมือนิดนึงนะครับแล้วก็เลือกเป็นรายตัวดีๆนะครับถ้าจะ
อืม
trading รายวันนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะมอง สามถึงหก เดือนก็รอให้ลงมาให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าแถวๆเส้นสองร้อยวันน่าจะน่าสนใจนะครับก็คือแถวๆบริเวณถ้าสองร้อยวันแบบ อี เอ็ม เอ เนี่ยก็อยู่ตรงบริเวณหนึ่งหกสามห้าถ้าแบบ เอส เอ็ม เอ ก็อยู่ตรงหนึ่งหกสองสองเพราะฉะนั้นในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ย ก็น่าสนแล้วกันนะครับถ้าลงมาบริเวณนั้น
ครับผมอ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เทรดยังไงดีล่ะเอาหุ้นไหนดีฮะ
ค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้เองนะครับตัวแรกเลยเนี่ยก็เอาตัวที่เป็นท่องเที่ยวแล้วมันดีกว่าที่คิดตัวแรกเลยก็คือตัวเอราวัณ
ค่ะ
นะครับ อีอาร์
อ๋อ
ดับเบิลยู นะครับตัวนี้ เชียร์มา สองสาม วันแล้วนะครับแล้วก็มันก็ดีกว่าที่คิดนะครับผลประกอบการออกมาไตรมาสที่สี่เนี่ยออกมาสองร้อยกว่าล้านนะครับคาดกันแค่ร้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นโทนตรงนี้มันดูดีอย่างนี้เนี่ยแสดงว่านะครับในเรื่องของอัตรากำไรเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับอัตรากำไรไตรมาสที่สี่ทำได้ดีกว่าที่คิดขณะที่มันเจอภาวะเงินเฟ้อนะเท่ากับพูดง่ายๆก็คือเขาขึ้นราคาแล้วคนไม่ไม่เถียงนะฮะไม่มีใครต่อล้อต่อเถียง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งเทรนด์มันยังไปต่อนะครับ
อืม
demand มันยังมานะครับต่างชาติยังเข้าไทยคนไทยก็ยังเที่ยวไทยนะครับภาพไตรมาสที่หนึ่งผมเชื่อว่าจะต่อเนื่องจากไตรมาสที่สี่นะครับก็คือดีต่อเนื่องนะฮะแล้วพอเข้าสู่ไตรมาสที่สองเนี่ยสงกรานต์นะครับแล้วก็ทัวร์จีนจัดทัพเสร็จเรียบร้อยพอดีนะตอนนี้ต้องบอกว่าทัวร์จีนยังจัดทัพไม่เสร็จนะครับนะฮะไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยประกาศแล้วว่าเปิดประเทศแต่ยังจัดทัพกันไม่เสร็จนะครับน่าจะเข้ามาช่วงสงกรานต์พอดีเพราะฉะนั้นก็จะดีต่อที่ไตรมาสที่สองเพราะฉะนั้นเอราวัณเนี่ยผมเชื่อว่ายังพอเล่นต่อได้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เองจับตาดูนิดนึงนะครับห้าศูนย์ห้าเป็นแนวต้านเส้น
ค่ะ อือฮึ
trend line ขาขึ้นรอบนี้นะครับถ้าเกิดว่าผ่านได้นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดว่าผ่านได้จริงๆเนี่ยนะครับผมก็มองว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปแถวๆบริเวณ ห้าจุดสอง แต่ถ้าผ่าน
ค่ะ
ห้าศูนย์ห้า ไม่ได้นะครับอ่าก็ชะลอนิดนึงนะฮะชะลอนิดนึงนะครับเขาอาจจะมีการพักตัวลงมาแถวๆบริเวณ สี่จุดเก้า ค่อยลงมารอรับตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบังเอิญเข้ารายการมาแล้วเขาไล่ขึ้นไปแตะเส้นแนว
ค่ะ
อืมเป๊ะเลย
โน้มที่เป็นอ่าที่เป็นแนวต้านพอดีเป๊ะนะครับก็เลยอาจจะก้ำกึ่งนิดนึงนะฮะสำหรับตัวแรกนะครับ
อืม
ค่ะ
มาดูตัวที่สอง นะฮะตัวที่สองนะครับคือตัว เอ ยู นะฮะ After You นะครับตัว After You เนี่ยเมื่อวานนี้เป็นแท่งเขียวขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างภาพที่จะลบล้างการ sideway ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ขึ้นมายืนเหนือตรงจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band เล็กๆได้ตรงบริเวณ สิบสอง บาทนะเพราะฉะนั้นอันนี้พูดง่ายๆคือเขาพยายามที่จะยืนเหนือ สิบสองจุดห้า ให้ได้แล้วก็จะเข้าสู่แนวโน้มที่ฟื้นตัวละนะครับหลังจากที่ sideway มาก่อนหน้านี้เพราะว่าผลประกอบการเขาที่เขา guidance มาเนี่ยมันก็ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ผลประกอบการออกมาจริงเนี่ยไตรมาสที่สี่ก็ต่ำคาดไปเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนี้นะครับนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็มองว่าปีนี้เนี่ยนะครับยอดขายน่าจะกลับมาดีนะครับต่างชาติเต็มที่ท่องเที่ยวเต็มที่นะครับแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยน่าจะขยับขึ้นปีนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นผลประกอบการปีนี้คาดว่ากำไรเนี่ยน่าจะโตประมาณสัก
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสำหรับตัว เอ ยู หรือ After You นะฮะคือ
อืม
ค่ะ
โตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับก็มองว่าเป็นธีมที่ยังเล่นเก็งกำไรได้อยู่แล้วก็พอย้อนไปดูพวก indicator ต่างๆเนี่ยเขาหยุดลงละ เอ็ม เอ ซี ดี ก็พยายามที่จะตัดขึ้นละนะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูนิดนึงนะครับพ้น สิบสองจุดห้า follow buy นะครับก็จะมีแนวต้านถัดไปตรง สิบสาม บาทและ สิบสามจุดห้า แต่ถ้ายังไม่พ้น สิบสองจุดห้า นะครับแนวรับนะครับคือจุดที่เขาผ่านขึ้นมาแล้วก็ทดสอบอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละก็คือแถวๆบริเวณ สิบสอง บาทนะครับ stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าหุ้น sideway มาเป็นเดือนเนี่ยถ้าหลุดแถวๆ สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยอาจจะมีการพักฐานก็ stop loss ตั้งเผื่อไว้อีกสองช่องนะครับ ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์อย่างที่ผมบอกไว้ก็คือเลือกเป็นรายตัวแล้วก็กำหนด
อืม
stop loss ให้ดีนะฮะในช่วงที่
อ่ะ
ค่ะ
ตลาดผันผวน
ครับผมอ้าวเยี่ยมเลยครับไปต่อที่คำถามเลยครับพี่มนต์ครับ
อืม ค่ะ อ่าคำถามเนื่องจากก็ผลประกอบการออกมาเยอะอ่า บี เจ ซี ล่ะคะ
อืม
ครับสำหรับตัว บี เจ ซี นะครับในเชิงของกราฟเขาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มที่ดูดีเลยนะครับคือพักแล้วก็ขึ้นต่อนะพักแล้วก็ขึ้นต่อลักษณะนี้เนี่ยนะครับเป็น pattern ที่เล่นเก็งกำไรได้ในแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอยู่นะฮะสำหรับตัวบี
ค่ะ
เจ ซี นะครับตอนนี้นะครับเขายืนเหนือจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band ตรง สามสิบแปด บาทได้ให้ตรงนั้นเป็นจุดแนวรับสำคัญนะฮะแล้วก็ตรงแถวๆ high เดิมที่ทำเอาไว้ตรง สามสิบเก้าจุดห้า ถ้าเบรกผ่านได้ทำ higher high นะครับกรอบแนวต้านที่เป็น trend line ขาขึ้นถัดไปเนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณ สี่สิบ บาทขึ้นไปละนะครับอาจจะ สี่สิบจุดสองห้า ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าตัวเลขกลมๆเนี่ยก็ สี่สิบจุดห้า แล้วกันนะครับ เพราะนั้นถ้าพ้น สามสิบเก้าจุดห้า ถัดไปก็อีกบาทหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะการค่อยๆ sideway up ขึ้นไป โดยมีแนวรับจุดสำคัญตรง สามสิบแปด นะครับ
ค่ะ
อืมครับผม
อ่าแล้ว Triple I ล่ะคะ
ครับ Triple I นะครับสำหรับตัว Triple I เนี่ยนะครับ Pattern Graph ของเขาเนี่ยถูกกดลงมาคือสู้ไม่ไหวเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ แล้วก็ถูกกดลงมาใกล้ๆเส้น สองร้อย วันกันอีกรอบหนึ่งแถวๆบริเวณ สิบสามจุดเจ็ด นะ สิบสามจุดเจ็ด จะเป็นจุดสำคัญจุดตัดสินใจเลย ถ้าหลุดเนี่ยต้อง stop loss นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ผมก็เชื่อว่า downside ต่ำแล้ว คือรอบที่แล้วก็สู้ตรงนี้แหละนะฮะ ก็คือ สิบสามจุดเก้า นะครับ สิบสามจุดเก้า แนวรับตรงนี้ ถ้าสู้อยู่นะครับ การเลี้ยงตัวออกข้างแล้วก็ technical rebound เล็กๆ ยังพอมีลุ้นนะครับ ก็จะมีแนวต้านอยู่ตรง สิบสี่จุดหก แล้วก็แถวๆบริเวณ สิบห้า บาทที่พยายามสู้อยู่ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ โดยกำหนด stop loss ให้ดีนะครับ ตรง สิบสามจุดเจ็ด
ค่ะ
อืม
อ่า บี อี เอ็ม ค่ะ
ครับสำหรับตัว บี อี เอ็ม นะครับ pattern กราฟอย่างเดียวนะฮะคือพื้นฐานก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแบบมีนัยยะหรอกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากราฟเนี่ยดูน่ากังวลเหมือนกับคนที่จะมีอยู่เนี่ยคือตัวนี้ผมเชื่อว่าคนก็มีเงินเยอะนะฮะ
อืม
อาจจะอยากล็อกกำไรบ้างนะครับ
อืม
อยากจะขายบ้างจนมันทำให้มีแนวโน้มที่ใกล้จะสุ่มเสี่ยงจะพักฐานนะครับแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะค่ะ
สองร้อย วันตรงบริเวณ เก้าจุดหนึ่ง นะเป็น สองร้อย วันแบบ เอส เอ็ม เอ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหลุด เก้าจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ low เดิมที่ทำเอาไว้ตรง เก้า บาทเนี่ยจุดสำคัญเลยถ้าเกิด เก้าจุดหนึ่ง ตัดไม่ทันนะฮะเก้า บาทเนี่ยถ้าหลุดต้อง stop loss ก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นลักษณะที่พร้อมจะพักฐานละนะครับก็มีอยู่ก็
อืม
short against port ก่อนนะครับตรง เก้าจุดหนึ่ง นะครับรอรอเขาลงมาให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับเราค่อยมองในเรื่องของการเข้าช้อนซื้อกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านถ้าเขาไม่หลุด เก้าจุดหนึ่ง นะคือซื้ออยู่สู้สู้ตรงเส้น สองร้อย วันตรงนี้อยู่นะครับการเกิด technical rebound เล็กๆนะครับก็มีโอกาสเช่นกันนะครับก็จะมีแนวต้านเนี่ยอยู่แถวๆบริเวณ เก้าจุดสอง ถึง เก้าจุดสาม นะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
อ่าตัวต่อไป เอ เอ ไอ ค่ะ
โอ้วันนี้วิ่งขึ้นมาพอสมควร แต่ถอยแล้วครับ
ครับตัวเอ ไอ นะครับเอ่อ pattern กราฟของเขาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าพยายามที่จะฟื้นตัวคือถ้าเกิดว่าฟื้นภาพใหญ่เป็นภาพกราฟของ weekly เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเป็น U curve ขึ้นไปนะครับเป็น rounding bottom ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าดูภาพเล็กหน่อยเป็นภาพของรายวันเนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับเป็นลักษณะของการ sideway up ที่เฉียงไม่ถึง สี่สิบห้า องศานะฮะอาจจะสัก สามสิบถึงสามสิบห้า องศานะฮะก็เฉียงแต่ว่าไม่ได้เฉียงสูงมากนักนะครับแนวต้านนะครับจะอยู่แถวๆบริเวณ เจ็ดจุดห้า นะฮะ เจ็ดจุดห้า นะครับที่เป็นกรอบ up trend line เล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของต้านแรกที่ผ่านได้ก่อนก็คือ เจ็ดสามห้า ถ้าผ่านได้ซึ่งวันนี้ไม่ผ่านนะฮะถ้าผ่าน
ค่ะ
เจ็ดสามห้า เนี่ยต้านถัดไปก็คือแถวๆบริเวณ เจ็ดจุดสี่ห้า นะครับหรือตัวเลขกลมๆก็ เจ็ดจุดห้า แล้วกันถ้าผ่าน เจ็ดสิบห้า เจ็ดจุดสามห้า ถัดไปคือ เจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ถ้าวันนี้ขึ้นไม่ไหวนะครับถ้าเกิดว่าเจอ
ค่ะ
เจ็ดสามห้า เราชนแล้วตบลงมาเนี่ยไม่ไหวนะครับก็จะมีจุดสำคัญที่เป็นแนวรับเนี่ยก็คือ เจ็ด บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของ stop loss เปิดผิดทางจริงๆถ้าเกิดว่ามีแรงขายเหมือนระลอกที่แล้วเนี่ยขายต่อเนื่องมาประมาณ
อืม
หก วันติดที่เป็นแท่งแดงเนี่ยนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงแถวๆบริเวณ
ค่ะ
หกจุดเจ็ด นะถ้าต่ำกว่า หกจุดเจ็ด เนี่ยอาจจะมองเรื่องของการขายก่อนนะครับ short short ออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่ายืนตรงไหนได้
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วบ้านปูล่ะคะอ่าจะมีโอกาสไหม
ครับ โอ้โห
<laughs> ลงงาน
ครับบ้านปูนะฮะ สุ่มเสี่ยงมากนะครับก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยเขาผ่านจุดที่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดไปแล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะก็คือช่วง high season ฤดูหนาว
ค่ะ
นะครับช่วง high season ฤดูหนาวผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันก็สะท้อนมาที่ราคาถ่านหินนิวคาสเซิลแล้วนะครับว่าถ่านหินจาก
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญต่อตันเนี่ยเหลือ สองร้อย เหรียญต่อตัน นะฮะพอผ่านฤดูหนาวแค่อย่างเดียวเนี่ยลงมาขนาดนี้นะครับซึ่งบ้านปูก็คงจะหนีไม่พ้นเหมือนกันนะครับ
อืม
ในส่วนของตัวบ้านปูเองเนี่ยนะครับ sideway ตรงนี้แล้วก็พยายามสู้อยู่นะฮะตรงจุดที่เป็นจุดตัดจริงๆเนี่ยคือ สิบจุดเก้า ถ้าวันนี้ปิดราคาปิดต่ำกว่า สิบจุดเก้า ระวังหน่อยนึงนะครับอาจจะย้ำกันเป็นลักษณะการ sideway down ที่เป็นขาลงต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าลองขีดเส้นดูนะครับคือจะลงแบบค่อนข้างชันมากเลยนะฮะตรงคันตรงกันข้ามกับด้านขึ้นที่เป็นด้านชันนะฮะอันนี้เป็นด้านลงที่แบบค่อนข้างชันนะฮะก็ถ้าหลุด
ค่ะ
สิบจุดเก้า เนี่ย เผลอๆนะฮะ จะมีแนวรับถัดไปตรง สิบจุดห้า แล้วก็ สิบ บาทนะสำหรับตัวบ้านปูนะครับแต่ถ้าไม่หลุด
ค่ะ
สิบเก้า สิบจุดเก้า นะครับก็ sideway ออกข้างนะฮะแล้วก็อาจจะมีรอบเก็งกำไรเล็กๆสั้นๆนะครับตรงแนวต้าน สิบ สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสาม นะครับก็เผื่อไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะแล้ว
อืม
บี แอล เอ ล่ะคะ
ครับสำหรับประกัน บี แอล เอ นะครับ Pattern Graph ดูดีเลยนะครับเป็นลักษณะที่ rounding bottom ขึ้นมานะครับเป็นแอ่งกระทะขึ้นมาเลยนะฮะลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้น่าจะเป็นลักษณะที่พยายามจี้ขึ้นหาเส้นสองร้อยวันได้นะครับมีโอกาสนะฮะมีโอกาสนะฮะวันนี้นะครับตรงสามสิบสองบาทนะครับที่เป็นจุดตัดก่อนหน้านี้แถวๆซากบริเวณเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับที่เป็นแท่งแดงใหญ่ๆลงมาเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ นักลงทุนตัดสินใจคัดลอสตอนนั้นกันนะฮะขายกลับลงมากดลงมาเนี่ยนะครับแถวๆบริเวณสักสามสิบสองบาทบวกลบนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ยืนเหนือสามสิบสองบาทได้นะครับผมเชื่อว่าการจี้ขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันมีโอกาสนะครับซึ่งตอนนี้สองร้อยวันแบบ เอส เอ็ม เอ เนี่ยถ้าตัวเลขตามกราฟเลยเนี่ยมันจะอยู่ตรง สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับถ้าตัวเลขกลมๆก็สามสิบสามแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นสองร้อยวันแบบ เอส เอ็ม เอ อยู่ตรงแถวๆสามสิบสี่บาทนิดๆนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูไฮเดิมเนี่ยก็จะอยู่ตรงสามสิบสี่บาทเพราะฉะนั้นต้านเนี่ยวันนี้ยืนเหนือสามสิบสองนะครับถัดไปผมมองแถวๆตัวเลขกลมๆก็คือสามสิบสามและสามสิบสี่นะครับแต่ถ้ายืนสามสิบสองไม่ได้นะครับยืนสามสิบสองไม่ได้นะครับแนวรับจะอยู่ตรงสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็
ค่ะ
stop loss ผิดเผื่อผิดทางตรงสามสิบ
ค่ะ
อืม
อ้าวคอมเซเว่นล่ะคะ จะไปต่อได้ไหม
ครับ คอมเซเว่น นะครับสำหรับตัว คอมเซเว่น เองนะครับการดีดตัวขึ้นมาแล้วยืนเหนือแถวๆบริเวณสามสิบเอ็ดบาทได้เนี่ยพอจะมีลุ้นนะครับถ้าวันนี้ไม่เป็นลักษณะที่เปิดสูงปิดต่ำอย่างนี้
ค่ะ
นะครับถ้าเปิดสูงปิดต่ำอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้ยืนเหนือสามสิบเอ็ดแล้วมีลักษณะการซื้อกลับขึ้นมาบ้างไม่ได้ปิดราคาต่ำอย่างวันนี้นะฮะไม่ได้ปิดแถวๆบริเวณสามสิบเอ็ดบาทอย่างนี้เนี่ย นะครับน่าจะมีโอกาสเป็นลักษณะการฟื้นตัวขึ้นไปหาเส้นสองร้อยวันแล้วก็เป็นใกล้ๆไฮเดิมที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือแถวๆสามสิบสามบาทก่อนนะเป็นจุดแรกนะครับเป็นจุดแรกแถวๆสามสิบสามบาทนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับถัดไปเนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณสามสิบห้าบาทบวกลบนะฮะแต่ผมเชื่อว่านะครับถ้าเกิดว่ากราฟเป็นอย่างนี้เนี่ยคืออาจจะดูทรงแล้วคือเป็นลักษณะที่ขึ้นไปแล้วไม่ไหว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเขามีเส้นสองร้อยวันแบบ เอส เอ็ม เอ ที่ติดอยู่เช้าวันนี้เนี่ยก็คือแถว สามสิบสองจุดห้า สามสิบสองจุดห้า ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปไฮที่ สามสิบสองจุดสองห้า แล้วก็ถูกกดลงมานะเพราะฉะนั้นติดพูดไม่ง่ายไปง่ายคือติดแนวต้านแล้วก็ถูกกดลงมาเป็นราคาโลนะฮะถ้าปิด
ค่ะ
กราฟอย่างนี้เลยเนี่ยไม่ดี
อืม
นะครับให้ใครมีอยู่ก็ล็อกกำไรขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาสร้างฐานใหม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าปิดดีกว่านี้หน่อยคือขึ้นไปสักใกล้ๆสามสิบสองเนี่ยนะครับอาจจะมีลุ้นในการขึ้นไปหา
ค่ะ
สามสิบสามถึงสามสิบห้า นะครับ
ค่ะอ่าตัวต่อไปอมตะล่ะคะ
ครับตัวอมตะนะครับตัวกลุ่มนิคมนะฮะจริงๆนิคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าธีมปีนี้คือนิคมจริงๆนะครับแต่สำหรับตัวกลุ่มนิคมจริงๆเนี่ยนักวิเคราะห์เราชอบ
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแต่โอเคคำถามมาที่อมตะเดี๋ยวมาดูอมตะก่อนนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อมตะเนี่ยนะครับกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยที่เขาเรียงตัวกันอยู่จะอยู่ตรงแถวๆบริเวณ ยี่สิบจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นรับสำคัญเลย ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับไม่ควรหลุดนะฮะถ้าไม่หลุดนะครับก็จะมีแนวต้านแรกนะครับตรงแถวๆบริเวณ ยี่สิบจุดห้า ที่ติดเมื่อวานนี้ถ้าผ่านได้นะครับไอ้ไฮเดิมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้สักบริเวณต้นเดือนกุมภาเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีนัยยะแล้วเพราะว่าเป็นไฮที่แบบไม่ได้เป็นแท่งแท่งปิดดีๆแบบเต็มๆนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ยี่สิบจุดห้า ผ่านได้เนี่ยนะครับต้านถัดไปไฮเดิมที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ย้อนไปไกลนิดนึงนะก็จะอยู่แถวๆบริเวณ ยี่สิบเอ็ด บาทก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบจุดห้า ผ่านได้ถัดไป ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็จุดสำคัญคือ ยี่สิบจุดหนึ่ง เป็นแนวรับสำคัญที่ห้ามหลุดนะครับ
ค่ะ อ่า ดับเบิลยู เอช เอ ล่ะคะอ่าเอาคู่เลยก็ได้ค่ะ
ครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับเอ่อสำหรับตัวนี้นะครับก็ pattern คล้ายเดิมเลยนะครับก็คือขึ้นไปเป็นแท่งเขียวแล้วก็ถูกกดลงมานะครับเพียงแต่ว่าถูกกดลงมาเนี่ยจุดกดของเขาเนี่ยจุด low เขายกขึ้นนะจุด low เขายกขึ้นนะครับยกขึ้นมากกว่าครั้งที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะนี้นะครับถ้าเกิดว่ายืนได้ไม่ต่ำกว่า สามจุดเก้า เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ครบถ้วนก็คือ จุด low ยกขึ้นนะครับทุกครั้งที่ที่มีการดีดตัวขึ้นแล้วก็มีการพักตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นดูที่รับสำคัญคือ สามจุดเก้า นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านถ้าเกิดว่ายัง sideway ออกข้างอยู่นะครับต้าน high เดิมที่ทำเอาไว้แถวๆบริเวณ สี่จุดสี่ บาทแล้วก็ สี่จุดสอง อ่า สี่จุดศูนย์สอง แล้วกันนะฮะตัวเลขกลมๆนะครับตรงนี้
ค่ะ
sideway อยู่ตรง สามจุดเก้า ถึง สี่จุดศูนย์สอง ก่อนถ้าเบรกผ่านได้นะครับถึงจะขึ้นไปมองแถวๆ high เดิมนะครับแถวๆบริเวณ สี่จุดสอง นะครับแต่ถ้าเบรกผ่านไม่ได้แล้วก็ต่ำกว่า
ค่ะ
สามจุดเก้า เนี่ยอันนั้นก็น่ากังวลนะครับอาจจะกลับไปที่เดิมนะฮะแถวๆบริเวณ สามแปดสี่ นะครับ
อืมค่ะอ่าศุภาลัยล่ะคะศุภาลัย
ครับศุภาลัยนะครับ pattern กราฟดูน่ากังวลเลยนะฮะวันนี้นะครับ
อืม
low เดิมที่ทำเอาไว้ตรง ยี่สิบสามจุดหนึ่ง วันนี้นะครับราคาบนกระดานคือ
ค่ะ
ยี่สิบสาม ถ้าปิดลักษณะนี้คือต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดหนึ่ง เนี่ยการพักฐานน่าจะเกิดนะครับการพักฐานน่าจะเกิดนะครับแล้วก็เป็น pattern ที่ดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นักนะครับถ้าหลุด ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะฮะวันนี้ปิด ยี่สิบสาม นี่น่ากังวลนะฮะก็ในส่วนของตัวตัวศุภาลัยนะฮะถ้ามามองแนวรับถัดไปเนี่ยถ้าหลุดแถวๆ ยี่สิบสาม รับถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ตรง ยี่สิบสองจุดหก แล้วก็ สองร้อย วันแบบ อี เอ็ม เอ ตรง ยี่สิบสองจุดสอง นะครับก็ดูตรงแนวรับแล้วกันนะฮะแต่ถ้ายืนได้นะฮะถ้าเกิดว่าสู้นะฮะสู้ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะแล้วมีแรงสู้แรงสู้กลับนะครับก็ผมมองแนวต้านของเขานะครับถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเป็นลักษณะของกราฟรายชั่วโมงนิดนึง
ค่ะ
นะจะเห็นว่าจุดที่เขาน่าจะเป็นแนวต้านสำหรับรอบนี้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงแถวๆบริเวณ ยี่สิบสามจุดหก ถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ด เล็กๆตรงนี้นะครับก็คือถ้ามีแรงสู้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับก็อาจจะ rebound เล็กๆ ยี่สิบสามจุดหก ถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะฮะสู้ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเพื่อวัดกันก่อนว่าสู้ไหวไหมนะครับ
ค่ะ อ่าตัวต่อไปศรีนานาพรค่ะ
อืม
เอส เอ็น เอ็น พี ค่ะ
ครับก็สำหรับตัว เอส เอ็น เอ็น พี นะครับผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผลประกอบการออกแล้วหุ้นไม่ไปต่อเนี่ยนะครับก็คือผมเชื่อว่าคือเชียร์กันมาเยอะนะฮะ
ค่ะ อืม
มีกันหลายคนนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ถูก sell on fact นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัวศรีนานาพรนะครับพองบออกแล้วนะครับแล้วก็ถูก sell on fact เนี่ยตอนนี้นะครับเขายืนต่ำกว่าจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ของเขาตรงบริเวณ ยี่สิบสี่จุดหก ยี่สิบสี่จุดเจ็ด แล้วกันนะฮะต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าเขากำลังลงมาหา band ล่างนะครับถ้าพูดอีกภาษาหนึ่งก็คือการพักฐานนะครับก็จะมีแนวรับเนี่ยแถวๆบริเวณ
ค่ะ
ยี่สิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสาม บาทนะครับเพราะฉะนั้นเล่นข้างล่างดีกว่านะฮะอันนี้เขากำลังจะเป็นลักษณะการถูก
อืม
sell on fact อยู่นะครับในส่วนของแนวต้านก็อย่างที่บอก ยี่สิบ เอ่อ ยี่ โทษนะครับแนวต้านจะอยู่ตรง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะฮะถ้าผ่านได้ก็คือสู้นะครับกลับไปเล่นข้างบนกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีแนวต้านเนี่ยแถวๆบริเวณ
อืม
ยี่สิบห้าจุดห้า ถึง ยี่สิบหก นะครับ
ค่ะอ่าตัวต่อไป บี ซี เอช ค่ะโรงพยาบาลมั่ง
ครับสำหรับตัวโรงพยาบาล บี ซี เอช นะครับตัวนี้นะครับก็สำหรับผลประกอบการไตรมาสที่สี่ยังไม่ออกแต่ว่านักวิเคราะห์ของเราก็คาดว่าจะเริ่มเห็นการ turn around Q on Q นะเพราะไตรมาสที่สามเขาโดนวัคซีนโมเดอร์นาเข้าไปนะครับแต่ว่าถ้าเทียบ
ค่ะ
year on year เนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่ยังลง year on year อยู่นะครับสำหรับตัว บี ซี เอช นะครับ pattern กราฟเขาก็เลยเป็นลักษณะที่ยัง sideway ออกข้างอยู่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับแต่ว่า pattern ของเขาเนี่ยจะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือจุด low เนี่ยไอ้จุด high เนี่ยถูกกดลงมาเรื่อยแล้วก็จุด low เนี่ยยังค้ำๆไว้อยู่ตรงแถวๆบริเวณ ยี่สิบจุดห้า บวกลบนะฮะลักษณะนี้นะครับเป็นถูกกดในลักษณะนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่รอสัญญาณการเบรกตรงแถวๆบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ถ้าเบรกผ่านได้เล่นเก็งกำไรตามได้นะครับแต่ถ้าเบรกผ่านไม่ได้นะครับมาดูข้างล่างกันดีกว่านะฮะตรงบริเวณวันนี้ตรงราคาบนกระดานคือ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ซึ่งเป็นจุดสำคัญพอดีนะครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะฮะตรงเส้น กึ่งกลาง Bollinger Band อยู่พอดี ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยต่ำกว่าตรงนี้เมื่อไหร่เขาลงไปหาข้างล่างกันอีกรอบนึงคือเล่นเหมือนรอบที่แล้วเลยนะจะค่อยๆซึมลงไปหา
ค่ะ
ยี่สิบจุดห้า นะผมเชื่อว่าจะค่อยๆซึมลงไปหา ยี่สิบจุดห้า ไปเล่นข้างล่างดีกว่านะครับถ้าวันนี้ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าก็มารอลุ้นด้านบนนะครับตรง ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับที่เป็นแนวต้านผ่านได้ก็ follow buy เล่นเก็งกำไรนะครับ
ค่ะไปหุ้นเล็กบ้างค่ะซีเคียวค่ะซีเคียว
ครับตัว Secure นะครับโอ้วันนี้กราฟขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องงบก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ตามตัวนี้แต่ว่าการเปิดกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าไม่ไล่ต่อนะถ้าไม่ไล่ต่อนะครับอาจจะวันพรุ่งนี้อาจจะต้องพักออกข้างนิดนึงนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
pattern กราฟเขาเนี่ยเปิดกระโดดขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้ดีแล้วนะครับสองร้อยวันแบบ อี เอ็ม เอ อยู่ตรง สิบแปดจุดสี่นะ สิบแปดจุดสี่ นะครับยืนตรงนี้ได้ถือว่ายืนได้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีลุ้นเป็นลักษณะที่ค่อยๆไปต่อได้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดคาดนะครับสำหรับตัวสีเขียวเพียงแต่ว่าวันพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าพอเขาเปิด gap เนี่ยนะครับโดดขึ้นมาแล้วเปิด gap แล้วก็ไม่ไปต่อเนี่ยวันพรุ่งนี้อาจจะต้องออกข้างนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าวันนี้ก็ไม่น่าจะต้องรีบร้อนนะวันพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าออกข้างนะครับแล้วก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆบริเวณสิบแปดบาทนะครับแต่
อืม ค่ะ
อืม
นะแต่ถ้าเกิดว่าบ่ายวันนี้เนี่ยมีแรงเก็งกำไรเกิดขึ้นนะครับจนขึ้นไปหาแนวต้านถัดไปแถวๆตัวเลขกลมๆก็คือยี่สิบบาทได้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอาจจะมีแรงเก็งกำไรต่อนะอาจจะมีแรงเก็งกำไรต่อนะครับก็คืออาจจะไม่ต้องรอพรุ่งนี้นะครับอ่า
อืม
อืม
ซึ่ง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 วันนี้โอ้วันนี้ถ้าดูจากราคานะฮะน่าจะอ๋อ ceiling ได้ถึงยี่สิบเอ็ดป่ะฮะ ceiling ตัว Secure ได้ถึงยี่สิบเอ็ดอ๋อโอเคมีโอกาสนะครับแถวๆยี่สิบถ้าเกิดว่าขึ้นไปได้เนี่ยนะครับจะเป็นต้านถัดไปนะครับแล้วก็ถ้าขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยก็จะล้างภาพที่เปิดกระโดดอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเปิดกระโดดแล้วไปต่อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเปิดกระโดดแล้วไปไม่ต่อไปไม่ต่อไปต่อไม่ไหวเนี่ยพรุ่งนี้ไปรอรับแถวๆสิบแปดนะฮะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะคือประกาศผลประกอบการไม่ได้ดีนะ
ค่ะ
คือลดลงจากปีที่แท้ปีที่แล้วนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเออก็วิ่งอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีข่าวอื่นก็ได้นะครับที่นอกเหนือจากผลประกอบการนะครับก็เดี๋ยวรบกวนทันหุ้นต้องติดตามนิดนึง
เออ ครับผม
ค่ะ
<laughs> ครับ <laughs> ต่อฮะพี่มนต์ฮะ
ค่ะ อ่ะ อาม่าล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับอาม่านะครับเอ่อไม่แน่ใจผลประกอบการไตรมาสที่สี่ออกยังนะครับแต่ไตรมาสที่สี่น่าจะดีมาก
ออกแล้วน่าจะดีดีค่ะดี
นะครับ อ่าไตรมาสที่สี่น่าจะดีมากนะครับแต่ว่าก็อาจจะเล่นเก็งกำไรสั้นๆนะครับเพราะว่าต้องดูเป็นไตรมาสต่อไตรมาสจริงๆนะครับเพราะนักวิเคราะห์เราเนี่ยก็มองไตรมาสที่สี่ดีแล้วก็คงจะเริ่มเป็นจุดพีคละนะสำหรับตัวอาม่านะครับที่ที่เคยเชียร์ไปเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็มอง
ค่ะ
อืม
ว่าปีที่แล้วคือช่วงที่แบบดีมากๆนะฮะแล้วพอเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยผลประกอบการก็คงจะเริ่มแผ่วลงหน่อยนะครับคือผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับสำหรับตัวอาม่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเล่นเก็งกำไรสั้นๆช่วงงบก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งไปมองไกลนะฮะการดีดตัวแล้วพักดีดตัวแล้วพักนะฮะตอนนี้แนวรับอยู่ที่
ค่ะ
หกจุดหนึ่ง นะฮะถ้ายืน หกจุดหนึ่ง ได้เนี่ย pattern เดิมจะเกิดนะฮะก็คือพักลงมาถึง หกจุดหนึ่ง แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปใหม่นะครับก็จะมีแนวต้านอยู่ตรง หกจุดสี่ จนถึง หกจุดเจ็ด ที่เป็น กรอบ up trend line นะครับ หกจุดสี่ ก่อนแล้วก็ หกจุดเจ็ด แต่ว่าถ้าแตะ หกจุดหนึ่ง แล้วถูกกดลงนะครับ อันนั้นน่ากังวลนะครับ อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเอ่อคน price in ทุกอย่างไปหมดแล้วในผลประกอบการนะครับในราคาหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ดูที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าต่ำกว่าเนี่ยระวังนะครับ อาจจะมีการพักฐานแรงๆลงมารอบนึงแถวๆบริเวณ ห้าจุดแปด ก็คือลงมาหาจุดที่เขาก่อนจะขึ้นกันอีกรอบนะครับ
อืม
ค่ะอ่าอีกตัวค่ะ
การเป็น
เอส วี ที ค่ะ
โทษทีนะครับ S แล้วก็ V
วีที
T นะครับ
ซันเวนดิ้งฮะ
ค่ะ Sun Wedding
อ่า เอส วี ที นะครับ
ค่ะ
สามบาทห้าสิบสอง นะครับราคาบนกระดานตอนนี้
ค่ะ
pattern กราฟอย่างนี้นะครับ ก็คงจะเป็นความพยายามนะครับ ที่จะ
ค่ะ
ขึ้นไปหาเส้น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็ถ้าตีกรอบ Up Trend Line Channel เล็กๆ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าใกล้เคียงกันพอดีเลยแถวๆบริเวณ สามจุดเจ็ด เป็น สองร้อย วันแบบ เอส เอ็ม เอ ก่อนนะครับ อันนั้นคือเป้าแนวต้านแล้วกันนะครับ แต่ว่าแนวต้านแรกที่ต้องเผชิญก่อนเนี่ยก็คือแถวๆสามหกสี่ นะครับ high เดิมที่ทำไว้เมื่อวานนี้ แล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยก็อยู่ตรง สามหกสี่ เพราะฉะนั้นพ้น สามหกสี่ ให้ได้ก่อนถึงจะเห็น สามจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ต้านถัดไปที่เป็น สองร้อย วันแบบ อี เอ็ม เอ เนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ สามจุดแปด นิดๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพ้น สามหกสี่ ไม่ได้นะครับ การพักลงมาคล้ายๆรอบที่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปได้ต่อจริงๆยังไม่ควรพักลึกนะฮะ ควรจะพักแถวๆบริเวณสัก สามจุดห้า ไม่ควรหลุดนะฮะ สามจุดห้า นะฮะ
อืม
ขอตรง สามจุดห้า ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สามจุดห้า เนี่ยอาจจะเหมือนรอบก่อนนะครับ ก็คือพักลึกเลยนะฮะ ลงไปหาข้างล่างเลยแถวๆบริเวณ สามจุดสาม
ค่ะ
อืมครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สุโชติครับ
อ่า เอาละค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เต็มอิ่มมากๆนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ